Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็คงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงใน patch 4.2 นี้กันนะครับ บอกเลยว่าใน patch นี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับ และคราวนี้นะครับถึงคราวของ rune ครับ ซึ่งบอกกันเลยว่า rune นะครับผมมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีการเพิ่ม rune ใหม่เข้ามาด้วยละครับ โดยจะมี rune อะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับแล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับกับ
เมื่อคุณเล่นเกม League of Legends และคุณต้องการ skin แบบของมันต้องมี ต้องการเติมเงินแบบถูกดีและรวดเร็ว วันนี้ขอแนะนำ Richmanshop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ด้วยระบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจ แอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้านะ ของแท้ของดีต้องมีผู้ติดตาม 100,000 คนขึ้นไป หรือว่าเติมบนเว็บไซต์ง่ายๆที่ www.richmanshop.com ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richmanshop เติมเกมราคาถูก และ IG Richmanshop นะครับ เพียงแค่เข้าเว็บเลือกเกมที่อยากเติม กรอก Riot ID ให้เรียบร้อย เลือกแพ็กเกจให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเลือกชำระเงินได้เลย สแกนจ่ายเงิน เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมทั้งเติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%เติมได้วันนี้ที่ Richmanshop ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ
แล้วก็แว่นออปตัสนะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าที่สามารถกันแสงสีฟ้าจากการเล่นเกมมือถือนะครับหรือว่าในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับใครสนใจนะครับผมอยากได้แว่นกรองแสงที่สามารถปกป้องดวงตาของคุณ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิป อย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru นะครับเพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าในตัวของ rune นี้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ rune นะครับผมจะถูกแบ่งเป็น 3 ส่วนง่ายๆนะครับผมส่วนแรกก็คือ rune ที่มีการ buff นะครับผมให้เก่งมากยิ่งขึ้น อันที่ 2 คือ rune ที่มีการเพิ่มเติมขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ rune ที่3นะครับนั่นก็คือ rune ที่มีการนำออกไปนั่นเองครับโดยจะสรุปง่ายๆตามนี้เลยนะครับ rune แรกนะครับผมที่มีการ buff มานะครับนั่นก็คือ rune ตัวของ Electrocute ครับแน่นอนนะครับผมว่าใครนะครับผมที่เล่น rune Electrocute เนี่ยจะรู้ดีนะครับว่าในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมนะครับผม rune Electrocute เป็นอะไรที่ burst damage ได้ดีมากๆเลยทีเดียว แต่ว่าพอเข้าช่วงประมาณกลางเกมถึงท้ายเกมจริงๆแล้วเนี่ย damage ในการ burst เนี่ยก็ไม่ได้แรงมากมายขนาดนั้นนะครับผมดังนั้นจะมีการ buff damage เพิ่มเข้ามาครับ โดยตัวของการ buff damage นี้นะครับ จะมีการ buff จากปกติ 35 หน่วยถึง 189 หน่วย ตอนนี้เปลี่ยนไปเป็น 40 ถึง 194 หน่วยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้เลยว่า damage นั้นเพิ่มตั้งแต่ damage ต้นยัน damage ท้ายเกมเลยทีเดียว งานนี้นะครับผมตัวของ Electrocute น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ ใครนะครับผมที่ชอบสายฟ้าอยาก burst โหดๆนะครับ ตัวของ Electrocute ก็น่าเล่นขึ้นกว่าเดิมอีกแล้วครับ ต่อไปนะครับผมเรามาพูดถึง rune ใหม่ที่มีการเพิ่มเข้ามาครับ rune ใหม่ตัวนี้นะครับชื่อว่า Toughness ครับ ซึ่ง rune ตัวนี้นะครับผมจะมีการมาทดแทนตัวของ rune Titan ออกไปนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าพูดทีเดียวไปเลยเนาะก็คือ rune Titan ที่เป็นรูปนอแรดนะครับถูกเอาออกไปครับ ตอนนี้ก็จะเพิ่มเป็นตัวของ Toughness ขึ้นมาแทนนั่นเองนะครับ โดยตัวของ rune Toughness นะครับผมจะมีความสามารถตามนี้ครับ นั่นก็คือจะทำการเพิ่ม 10% Tenacity เมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่ตัวเรานั้นโดน CC ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ stun ไม่ว่าจะเป็นการโดน slow ไม่ว่าจะเป็นการโดน root หรืออะไรก็ตามนะครับผมโดน CC ทั้งหมดเนี่ยจะทำการเพิ่ม 10 Tenacity ทันที โดยจะได้รับ 16-30 เกราะและเกราะกันเวทเพิ่มขึ้นตามเลเวลนะครับเป็นระยะเวลา 1.5 วินาทีนั่นเองครับและเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่ได้รับ CC ก็จะมีการแสดงผลทันที และจะมีการรีทันทีนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับผมที่ไม่รู้ว่า Tenacity คืออะไรนะครับมันคือค่าต้านทานสถานะต่างๆนะครับผมยิ่งมีมากเท่าไหร่ก็ทำให้โดน CC ได้น้อยลงนั่นเองนะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมมองว่า rune นี้นะครับผมถือว่าเป็น rune ที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมที่เราโดน CC นะครับตัวเรานั้นก็จะถึกขึ้นมาแบบไม่มีเหตุผลเลยนะครับผมเพราะว่าเราจะได้รับเกราะ 16-30 เป็นเกราะกายภาพและเกราะกันเวทขึ้นมาเฉยๆเลยนะครับซึ่งในจุดนี้เองนะครับผมก็ทำให้ตัวละครของเรานั้นมีความสามารถที่จะมีการเอาตัวรอดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกเลยว่า rune นี้นะครับผมเหมาะสำหรับใครนะครับที่ต้องการจะเอาตัวรอดเก่งๆนั่นเองนะแต่อย่างที่บอกนะครับผมว่า rune นี้จะแสดงผลเพียงแค่ 1.5 วินาทีเท่านั้นนะครับดังนั้นก็เป็นการเอาตัวรอดได้ในวินาทีสั้นๆนั่นเองนะต่อไปนะครับผมนั่นก็คือ rune ใหม่นะครับผมซึ่งจะมาแทน rune เก่าด้วยนะซึ่ง rune ใหม่นะครับก็จะเป็นตัวของ Transcendence ครับซึ่งจะมาทดแทนตัวของ rune Hunter Genius นั่นเองครับโดยตัวของ rune Transcendence นี้นะครับผมความสามารถจะมีตามนี้เลยครับโดยการทำงานของตัว rune Transcendence นะครับเป็น rune ที่เหมาะสำหรับการที่เราจะเล่นไปในช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมนะครับเพราะว่าความสามารถเนี่ยจะอิงตามเลเวลของผู้ใช้เป็นหลัก โดยใช้ความสามารถตามนี้ครับเมื่อเลเวล1นะครับผมจะทำให้เรานั้นได้รับ 6 ability haste หรือว่าได้รับความเร็วในการใช้สกิลเพิ่มมากขึ้น 6 หน่วยนั่นเอง เมื่อเราเลเวล6นะครับจะได้รับโบนัสเพิ่มเติมอีก 6 ability haste รวมกันกลายเป็น 12 ครับซึ่งทำให้เรานั้นสามารถใช้สกิลได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเลเวล11 นะครับเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราใส่สกิลปกติใส่แชมเปี้ยนศัตรูนะครับจะทำการลด cooldown สกิลนั้นๆไป 15% นะครับโดยลดมากสูงสุดถึง 8 วินาทีครับ แต่ว่าไม่นับรวมสกิล ultimate นะครับ นับเฉพาะสกิล1สกิล2สกิล3ที่กดใช้นะ สกิล ultimate ไม่นับนะครับ ซึ่งดูจากทรงแล้วนะครับ ผมขอบอกเลยครับผมว่าตัวของ rune นี้นะครับจะเป็น rune ที่ได้รับความนิยมอย่างแน่นอน เพราะว่าจะเป็นการลด cooldown ทำให้เรานั้นใช้สกิลได้บ่อยมากยิ่งขึ้น อย่างมากเลยทีเดียว ดังนั้นอาจจะเห็น combo การใช้สกิลได้บ่อยจากแชมเปี้ยนบางตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับ rune ที่จะเข้ามาใน patch 4.2 นี้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีการผิดพลาดอะไรประการใดก็ต้องขออภัยณจุดนี้ด้วยนะครับ และเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดยังไงกับ rune นี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมาพูดถึงระบบภายในเกมที่มีการเปลี่ยนแปลงใน patch 4.2 กันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนๆคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับ ท่านเพื่อนอยากติดตามข่าวสารเกม League of Legends Wild Rift และติดตามข่าวสารจากช่อง Jinzwaru อย่าลืมกดไลค์เพจ Jinzwaru ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ หรือท่านเพื่อนอยากหาเพื่อนเล่นสังคมเกมดีๆที่รออยู่ในเกม League of Legends Wild Rift ไม่มีแขวนเพื่อนๆก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community Wild Rift ดีๆที่ดูแลโดยเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับและอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru Crew เพื่อจะได้เข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับช่อง Jinzwaru รวมถึง TikTok Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับโอเคครับยังไงวันนี้ก็ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
Get that magic all on me, I feel like I'm Tracy McGrady. Enemy circle around me 360, I count them 180. I've been equipped with the spirit beside me since I was a baby. It's getting chaotic. I made me a product for causing the chaos right here where they in this gothic underground city. We all sin. If I bring